การที่เห็นกลตว่าไป action ได้ดีขึ้นก็จะแสดงให้เห็นว่า กลตเนี่ยมีความมุ่งมั่นเนาะในการที่จะขับเคลื่อน ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับการที่ทำแล้วถ้าเราทำการบังคับใช้กฎหมายที่ดีได้เอาผู้กระทำผิดมาลงโทษได้ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับว่าใครก็ตามที่จะเข้ามาทำอะไรไม่ดีในตลาดทุนเนี่ยจะถูกบังคับใช้กฎหมายก็จะน่าจะช่วยทำให้ตลาดทุนเองเนี่ยก็มีความมั่นใจมากขึ้นผู้ลงทุนก็เข้ามาลงทุนด้วยความที่ มั่นใจมากขึ้นก็หวังว่า มันคงจะทำให้ ดีขึ้นนะครับว่ามั่นใจว่าถ้าเราทำกระบวนการบังคับใช้กฎหมายได้ดีนะครับลงโทษผู้กระทำผิดได้เร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงโทษโดยผ่านมาตรการลงโทษทางแพ่งหรือลงโทษทางอาญาที่สามารถลงโทษทางได้เร็วอีกทางหนึ่งมันก็จะเป็นตัวที่เข้าไปทำให้ผู้กระทำผิดเนี่ยก็ต้องมีความกังวลนะครับในการที่ถ้าจะเขาไปทำความผิดแล้วถูกลงโทษ ครับแล้วกระบวนการลงโทษถ้าเผื่ออย่างที่เล่าให้ฟังว่ามาตรการลงโทษทางแพ่งเนี่ยถ้าเผื่อโดนลงโทษเนี่ยมันมีทั้งยึดคืนผลประโยชน์นะครับทั้งหมดแล้วก็ มีการปรับเพิ่มด้วยเพิ่มเติมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะ ค่อนข้างจะ ทำให้เกิดมาตรการที่ประสิทธิภาพแล้วก็จะยับยั้งการกระทำผิดได้ KPI ของเราก็คือ เราก็คงอยากเห็นกระบวนการ บังคับใช้กฎหมายที่มันรวดเร็ว นะครับแล้วก็ผู้กระทำผิดเนี่ยที่สุดถูกนำมาสู่การลงโทษ นะครับแล้วก็ นะแล้วก็ KPI จริงๆไม่ใช่เรื่องบังคับใช้กฎหมายหรอกเพราะว่าการบังคับใช้กฎหมายปลายทางเนี่ย สิ่งที่อยากเห็นมากที่สุดก็น่าเชื่อว่าเรามีกระบวนการในการสกัดกั้นได้ตั้งแต่ต้นนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ามันบังคับใช้กฎหมายเมื่อไหร่แสดงว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้ว นะครับแต่ถ้าเราสกัดกั้นได้ตั้งแต่ต้นความเสียหายไม่เกิด อันนี้จะเป็นสาระสำคัญที่ควรจะทำนะครับมีมาตรการในการป้องกันในการยับยั้งขณะเดียวกันก็บวกคู่กันกับเรื่อง education พี่น้องประชาชนเองก็ได้มีความระมัดระวังป้องกันไม่ให้ตัวเองเข้าไปเป็นเหยื่อเป็นเรื่อง